ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับเดอะปั๋งคลาสสิกนะครับ แต่วันนี้เอารถ เป็นโนวานะครับ รถนี้ตั้งแต่สมัยผม เรียนนะครับ เรียนสินธรนะครับ ใช้จีบสาวคันนี้แหละครับ ขุนแผนครับ โนวา เป็นรถเก่าแล้วก็เอามาทำใหม่ครับ ถ้าเกิดยุค 90 ตอนสมัยเรียนด้วยกันก็รุ่นด้วยกันเขาก็รู้กันดีครับ คันนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ รถเดิมๆครับ นู่ดับอีก น่าจะ คาบูน่าจะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็จะพาชมบรรยากาศนะครับผม ขับรถเล่น เป็นรถเล็กก็ นิดๆหน่อยๆครับผม ก็พอได้ข่าวอยู่ครับ รถเดิมๆครับผม110พาซิ่งครับผม นี่เราอยู่เส้นนอกเมืองนะครับ เส้นสุรินทร์ลำชีกำลังจะเข้าในตัว อำเภอเมืองสุรินทร์ครับ รถก็ไม่ค่อยได้ขับครับผม นานๆทีออกมาวิ่ง นิดหน่อย รถซื้อกับข้าวครับคันนี้ วันนี้เราก็ว่าจะไป ไล่กับ พวก125หน่อย <laughs> แม่งเอ้ยรถวิ่งอยู่80มันจะไปไล่กับ125ยังไงวะ ก็จะไปไล่กับ125ของเพื่อนนะครับ LS อาจจะไล่กันสนุกสนานเฉยๆพอหอม ปากหอมคอสักเกียร์สองเกียร์ว่าไป โอ้มีบิ๊กไบค์ขับตามด้วย สโมกกี้ไบค์หรือบิ๊กไบค์ครับ เรือนไม้ก็จะไม่มีครับไล่เบาครับผม เรือนไม้ไม่ต้องใช้ ไอ้ที่ไม่มีเพราะว่าหายครับไม่มีเงินซื้อใส่ <laughs> อันนี้เราก็อยู่หน้าศาลากลางครับศาลากลาง เก่าครับในเมืองสุรินทร์ครับผม นี่เราก็จะมุ่งหน้าสู่หน้าสภ.ไปเลยครับสภ.เมืองสุรินทร์นะครับผมอยู่ด้านซ้ายมือข้างหน้านี่นะครับ นู่ พี่รอด้วย นี่เขาก็จะเป็นเส้น เขาเรียกอะไรนะสภ.เมืองสุรินทร์ โรงพักสุรินทร์มุ่งหน้าตลาดน้อยนะครับผม โอ้ตกหลุม ยางแตกไหมนี่ ยางครับยางครับยางบางครับยางบาง นี่เขาก็สี่แยกตลาดน้อยครับโรงรับจำนำ เนี่ยครับ โอ้เติมออโต้ลุกนะทำไมมันเหมือนออโต้ลุกไม่ออกเลยครับ ควันไม่มีครับผม โอ้โหออกตัวยกล้อครับผม นี่ก็คือตลาดน้อยนะครับผม ครับเขาเรียกตลาดน้อยครับ เฮ้ย โอ้ เลี้ยวมา จะเฮ้ยเรื่องอันตรายด้วยครับ นี่ก็จะเป็นโรงเรียน สุรวิทยาคารนะครับ นี่ครับโรงเรียนสุรวิทยาคารครับ เป็นโรงเรียนที่ผมเรียนตอนสมัยม.ต้นนะครับม.ปลายผมได้ไปโรงเรียนอยู่โรงเรียน สินธรครับหน้าตาดีครับผมเลยได้ไปเรียนสินธรครับ <laughs> โรงเรียนสินธรก็คือโรงเรียนหญิงล้วนนะครับเพิ่งเปิดเป็นสหะผมก็ได้ไปเรียนเป็น คือโรงเรียนแม่งมีอยู่ผู้ชายคือห้องหนึ่งก็คือ3คนนะนอกนั้นผู้หญิง40คนครับโอ้โหอบอุ่นครับผม4 5 6ผมเรียนอยู่สินธรครับ ถ้าเกิดสมัยนั้นได้ทำช่อง YouTube คงจะสนุกครับได้ถ่ายให้ คนดูสาวๆในโรงเรียนนะครับเนาะ ตอนสมัยนั้นก็ เพจอย่างเดียวครับตอนสมัยผมครับเพจเจอแล้วก็ จีบกันก็ MSN อย่างเงี้ยเพิร์ดอย่างเงี้ย ห้องแอดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ประมาณนี้เลยห้องสุรินทร์อะไรเงี้ยอะไรโอ้ยอยากเจอคนสุรินทร์อะไรประมาณนี้อะไรเงี้ยจะได้คุยกันอะไรเงี้ย ครับ <laughs> เพิร์ด 99หรือเปล่า แล้วก็มา MSN แล้วก็มาพัฒนาเป็น LINE นะครับ เฮ้ยลูกพี่ไปทางซ้ายหรือขวาวะ งงหมดแล้วเนี่ยขับตามเนี่ย นี่เราก็จะอยู่ตรง แยกบิ๊กซีนะครับ ยอมมาตามนัดหมายวันนี้ เฮ้ยแม่งคนเยอะว่ะ นู่ ร้านปิด ชิปแล้ว กำแล้วจ้านี่อยู่หน้าบิ๊กซีนะครับ
A few moments later.
ครับนี่เราก็ นัด กับเพื่อนเจไว้นะครับ ที่โรบินสันนะครับ จะไปดูรถ LS 125หน่อยครับ ถนนเริ่มโล่งแล้วครับ ก็น่าจะขับสนุกกว่าเดิมครับเมื่อกี้ขับในเมืองครับไม่ได้รีวิวครับ เฮ้ย เฮ้ยพวกว่าน้ำมันไม่ลงเลย โอ้โหอะไรเนี่ยเกือบเสียชื่อเลย
ขอฝากขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ